ครับสวัสดีครับวันนี้ neezgadget จะมารีวิวตัว DAC ตัวใหม่ของเรานะครับเป็น DAC สำหรับปี 2021 เลยนะครับตัวนี้ขนาดกระทัดรัดนะครับไม่ได้ใหญ่เกินไปแต่ว่าคุณภาพแน่นนะครับตัวหน้าจอนี้ก็เป็นหน้าจอ OLED นะครับแสดงรายละเอียดต่างๆนะครับขนาด 1.3 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอ OLED นะครับความละเอียดสูงแล้วก็ ในชิป DAC ของตัวนี้คืออะไรเอ่ยก็เป็นชิป DAC ของค่าย ESS 9038 นะครับคู่นะครับก็คือเป็น Duo 9038 นะครับ2ตัว โดยชิป DAC ตัวนี้ก็รองรับพวกการเล่นไฟล์ High Resolution สูงๆนะครับจนถึง DSD 512 นะครับในการตอบสนองก็เป็นสเปคของมันก็คือ 32 บิต 384 kHz นะครับ มาส่วนของภาค IV นะครับหรือว่าในส่วนของภาค Op Amp นะครับก็ตัวนี้ก็จะใช้ Op Amp นะครับของ Mood 02 นะครับพอเห็นไหมเอ่ย นี่ฮะ Op Amp Mood 02 นะครับแล้วก็ Birnbaum นะครับ OPA 2ตอง1นะครับตระกูล KP นะครับอีก2ตัวนะครับก็คือใน Op Amp เนี่ยก็จะเป็นทั้งหมด3ตัวนะครับ เรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นนะครับในส่วนของตัวรีเลย์หรือว่าตัวป้องกันสัญญาณตัวตัดต่อสัญญาณก็จะเป็นของญี่ปุ่นนะฮะ ตัวนี้ตัวสีขาวๆนะครับเห็นไหมโอเคมาต่อที่ชิปที่จะถอดรหัส ในส่วนของการเล่นไฟล์ที่เป็นตระกูล DSD ต่างๆนะครับก็จะเป็นชิปของ Amanero นะครับ เป็นชิปของค่าย ARM นะฮะตัวที่เห็นนี้นะครับตัวนี้นะครับ Amanero ก็ตัวนี้ก็จะรองรับความละเอียดนะครับในการเล่นไฟล์ Resolution DSD 512 นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ ยังรองรับพวก DOP แล้วก็ Native ได้ด้วยนะครับ มาดูในช่องต่อด้านหลังบ้างนะครับสำหรับช่องต่อด้านหลังนะครับ ช่อง USB นะครับก็เป็นแบบสมัยใหม่แล้วเป็นแบบ USB-C นะครับใช้งานสะดวกมากขึ้นนะครับ ใช้สาย USB-C จากมือถือที่สามารถเชื่อมต่อ Data ได้เสียบจากตรงนี้เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับในช่องต่อ USB ก็รองรับนะครับไฟล์ต่างๆที่เล่นผ่านคอมพิวเตอร์นะครับเป็นไฟล์ DSD 512 นะครับ DOP แล้วก็เป็น Native นะครับ สูงสุดที่ 32 บิต 384 kHz นะครับสำหรับบลูทูธก็เป็นบลูทูธเวอร์ชัน5 นะครับชิปบลูทูธมันก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับเป็นบลูทูธของ Qualcomm นะครับโดยชิปบลูทูธก็จะเป็นชิปบลูทูธของรุ่น QCC 125 นะครับ เป็นเวอร์ชัน5 คือรองรับ LDAC ของค่าย Sony นะครับ แล้วก็ aptX-HD แล้วนะครับ ก็เรียกว่าคุณภาพเหนือกว่า CD นะครับในการรับบลูทูธ ในช่อง optic นะครับ ช่องสัญญาณแสงนะครับ ก็สามารถรองรับเป็น High Res ได้เช่นกันนะครับ ก็เป็น 24 บิต 192 kHz นะครับ ไฟล์ DSD ก็เป็น DSD 64 แล้วก็ DOP นะครับ ส่วน Coax นะฮะช่องนี้ Coax ก็เป็น 32 บิต 384 kHz นะครับ DSD ได้ถึง 128 128 นะครับ แล้วก็ DOP นะครับ ในส่วนของภาค Output ก็จะเป็น Analog นะครับ ที่เป็น RCA ขาวแดงนะครับ ส่วนรีโมทไม่ได้หยิบมารีวิวให้นะครับ ตัวนี้มีรีโมทด้วยนะครับ ซึ่งการควบคุมก็เป็น Fully Control จากรีโมทคอนโทรลตัวเดียวเลยนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ ในชุดของมันก็จะมีตัวเครื่องรีโมทนะครับ แล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ให้พร้อมเสาอากาศเรียกว่ามาถึงก็พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณครับ